6 ข้อห้ามนี้ที่คุณแม่ไม่ควรทำในระหว่างการอาบน้ำทารกค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คืออาบในห้องแอร์หรือว่าอาบในที่ลมโกรก บางคนไม่ได้อาบในห้องแอร์หรอกค่ะ แต่ว่าโอ้โหลมพัดไปพัดมาโดยเฉพาะหน้าหนาวใช่ไหมคะ ลมจะพัดผ่าน เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงเพราะลูกอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้หลังจากอาบน้ำค่ะ ควรจะอาบในที่ไม่มีลมโกรก แล้วก็ห้ามอาบในห้องแอร์โดยเด็ดขาด ในระหว่างที่ถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำก็เช่นกัน ควรจะปิดพัดลมปิดแอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็พาไปอาบน้ำในที่มิดชิดลมไม่โกรกนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คืออาบน้ำให้ลูกนานจนเกินไป บางคนลูกชอบเล่นน้ำอาบนั่นแหละค่ะ ถ้าอาบน้ำปกติก็ควรประมาณสัก 7-8 นาที ไม่ควรจะเกิน 10 นาทีนะคะ ในการอาบน้ำทารก หรือว่าอาบน้ำลูกน้อย เพราะถ้าอาบนานกว่านี้เดี๋ยวลูกเจ็บป่วยไม่สบายหรือเป็นหวัดได้นั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือการอาบน้ำให้ลูกบ่อยจนเกินไป บางคนเห็นอากาศร้อนนะคะ อบอ้าวอาบเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนวันละ4ครั้ง อันนี้ก็บ่อยเกินนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆก็อาบแค่ประมาณวันละ2ครั้งก็พอ หรือถ้าอากาศหนาวๆนะคะ วันละครั้งก็ยังได้เลยนะ เพราะเด็กไม่ได้มีการ ปนเปื้อนนะสิ่งสกปรกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะแค่เช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นก็ยังได้เลย ถ้าอากาศหนาวๆนะคะ วันนั้นอาจจะเว้นก็ได้ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวก็แค่วันละ2ครั้งก็พอ ก็คือมื้อสายๆนะคะ แล้วก็มื้อบ่ายๆหรือว่าก่อนนอนนะคะ แค่2ครั้งก็พอ ถ้าอากาศร้อนมากๆค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือเวลาอาบน้ำโดยเฉพาะเด็กทารกนะคะ เด็กที่คอและหลังยังไม่แข็งเนี่ย คุณแม่หรือคุณพ่ออาบน้ำแล้วไม่ประคองศีรษะ หรือว่าไม่ประคองบริเวณกระดูกต้นคอของลูกหรือไหล่หรือบ่านะคะ อาจจะทำให้ลูกพลาดพลั้งหลุดมือนะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้ลูกมีกระดูกเคลื่อนนะคะ คอไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เป็นเบบีหรือว่าทารกอยู่เนี่ยต้องจับลูกให้แน่นๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงประคอง บริเวณศีรษะหรือว่าต้นคอลูกนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ข้อที่5นะคะก็คือ อาบน้ำที่ร้อนจนเกินไปหรือว่าเย็นจนเกินไป น้ำร้อนเกินไปเราสัมผัสใช้แค่มือเราสัมผัสก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ประหลอดนะคะ วัดประหลอดอุณหภูมิน้ำก็ได้ถ้ามือเราสัมผัสแล้วรู้สึกว่าอุ่นๆนะคะ เย็นสบายถ้าอากาศร้อนหน่อยก็ไม่ต้องอุ่นมาก ถ้าอากาศค่อนข้างหนาวก็ให้อุ่นจัดขึ้นมานิดนึงแต่อย่าร้อนนะคะ เพราะถ้าอาบน้ำที่ร้อนไปอาจจะทำให้เป็นไงคะผิวลูกไหม้ได้ หรืออาจจะผิวแห้งลอกเป็นขุยได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าอากาศร้อนก็อุ่นค่อนข้างมาทางเย็น ถ้าอากาศหนาวก็อุ่นค่อนข้างไปทางร้อนนะคะ ให้พอดีอย่าอาบที่เย็นหรือว่าร้อนจนเกินไป โดยเฉพาะเด็กที่ยังเป็นวัยทารกอยู่นั่นเองค่ะ และข้อที่6นะคะก็คือ อาบน้ำไม่ให้เสร็จในเวลาเดียวกันนะคะ บางคนเป็นไงฮะ ลูกอาบน้ำก็ไปรับโทรศัพท์บ้าง ไปทำกับข้าวบ้าง ให้ลูกเล่นน้ำรอในกะละมังอะไรอย่างนี้รอนะคะ อย่าทำเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจเกิดความผิดพลาด ลูกจมน้ำเสียชีวิตได้ในกะละมังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอาบน้ำให้ลูก เราจะต้องไม่ทำการใดๆ จนกว่าจะอาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย อย่าเดินไปรับโทรศัพท์ อย่านั่นอย่านี่นะ เพราะเกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ